ก็มาดูวิธีการสร้างแฟ้มหลักลูกหนี้นะฮะเข้าไปก็คือขายนะครับก็มีแฟ้มหลักลูกหนี้นะฮะไปที่การเงินก็ได้เป็นลูกหนี้ก็แฟ้มหลักลูกหนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะเข้าจากตรงนี้ก็ได้ฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเอาตัวอย่างนะครับเอา ลายนี้ก็แล้วกัน นะครับ อันนี้แนะนำให้เป็นเบอร์โทรศัพท์ ของลูกค้า ลายนี้เป็นชื่อ แล้วก็ใส่รายละเอียดให้ครบนะฮะ ตรงนี้แค่คลิกเข้าไปเฉยๆจะขึ้น 1201 อันนี้เราใช้เลขผังบัญชีนี้เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาฝึกวิธีการเปลี่ยนว่าเราอยากให้ลูกค้าอะไรเนี่ยคืออยู่ในเขตไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนอย่างเงี้ยเราก็มาใส่อันนี้ก็ที่อยู่ตาม ที่ต้องการให้ออกนะครับและตรงนี้ ดูนะฮะตรงนี้จะมี ชนิดของสถานประกอบการใช่ไหมฮะ แล้วก็มีเรื่องของเงื่อนไขอันนี้มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีตรงนี้สาระสำคัญเมื่อไหร่ที่อยู่ในระบบ ใบกำกับภาษี พวกนี้ต้องสำแดงหมดนะครับ พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราเซฟได้เลย ครับเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าของใครครบนะลองดูนี้มีครบไหมอันเนี้ยนะใส่เลขประจำตัวเสียภาษีนะ ใส่ชื่อผู้ติดต่อนะใส่ที่อยู่อันนี้สถานที่ส่งของ นะพนักงานคนไหนที่เราดิวด้วยนะครับนะใส่มาด้วยเลขเบอร์โทรศัพท์เห็นไหมมาหมดปุ๊บแล้วเราก็เซฟเนี่ยแหละครับอันนี้ก็จะเป็นแฟ้มหลัก ลูกหนี้